นี่ครับมีเห็ดมีหน่อไม้ครับแล้วก็มีหัวข่านี่ที่ได้จากสวนนะครับท่านผู้ชม เห็ดอะไรไม่แน่ใจครับท่านผู้ชม สวยครับสวยปรุงครับ ใส่เครื่องครับ
มีของอร่อย
ใส่เห็ดครับ
ไปเลยครับชะอมครับ ชาบูครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาเจอกันในป่าครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ พาทีมงาน มาตัดปาล์มนะครับแล้วก็มาหาเห็ดไปด้วยนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยว เห็ดที่หานี่ก็จะเป็นเห็ดตับเต่านะครับเห็ดตับเต่าก็เคยทำคลิปไปครั้งนึงแล้วครับท่านผู้ชมทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี่ฝนตกนะครับฝนตกก็ ให้ทีมงานเขา ตัดปาล์มไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมาเดินหาเห็ด ดูก่อนนะครับว่าวันนี้ ได้เห็ดบ้างไหมนะครับก็เดี๋ยวไป หากันเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมหนึ่งดอกครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับดอกตุ้มๆสวยๆครับ ตรงนี้หนึ่งดอกครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ ครับ เก็บเลยครับเก็บเลย นี่ครับ สองดอกแล้วครับ ดูละแวกนี้ครับท่านผู้ชมใกล้ๆกันนะครับ นี่มีครับ สองดอกครับตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ได้สี่ดอกแล้วครับ เดินหาต่อครับ ดูยากเหมือนกันครับท่านผู้ชมดูยาก เพราะว่าลักษณะนี่มัน คือมันคล้ายๆกับใบไม้ครับ ลักษณะคล้ายใบไม้เลยครับ ตรงนี้มีครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมดอกใหญ่ๆครับ ดอกใหญ่ๆครับ จะยกตรงนี้ดูครับ มีครับมีครับตรงนี้ สองดอกครับ สามดอกครับ นี่ดอกนึงครับ นี่ครับดอกสวยๆครับท่านผู้ชม นี่ดูครับ ตรงนี้มีครับนี่ครับดอกหนึ่งครับสวยๆเลยครับตรงนี้ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ นี่ครับท่านผู้ชม ใส่ถุงครับ นี่ดอกเล็กครับ นี่ครับ ใกล้ๆกันโน่นครับโน่น ตรงนี้มีครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ดูยากหน่อยครับท่านผู้ชมนี่ครับ เก็บครับ อึ๊บ นี่ครับสวยๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้มีครับ นี่ครับ สองดอกสวยๆครับ ย้ายหมายมาเนี่ยก็เจอเลยครับท่านผู้ชมดอกเล็กๆครับตุมๆกำลังตุมๆครับโน่นครับอยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง สองดอกครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ สองดอก เห็ดอะไรไม่แน่ใจครับท่านผู้ชม สวยครับสวย เป็นตะข่ายเลยครับ รูปทรงสวยมากครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็ดก็ได้มือครับเดี๋ยวไปเก็บหน่อไม้ต่อครับไปเอาหน่อไม้ต่อเข้าสวนทั้งทีครับท่านผู้ชมมาสวนทั้งทีก็เดี๋ยว หากับข้าวกันไป ทำกินดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวระหว่างรอ ทีมงานก็ตัดปาล์มเสร็จก็ คงจะได้กับข้าวบ้างนะครับ เอาถุงไปด้วยครับไปใส่หน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ครับท่านผู้ชม ฝนตกๆอย่างนี้น่าจะมีหน่อไม้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูครับ มีไหมไม่แน่ใจครับ ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็น อ๋อมีครับท่านผู้ชม มีอยู่2-3หน่อครับเดี๋ยว2-3หน่อเดี๋ยวผมแทงไปเลยดีกว่าครับ หน่อหนึ่งครับ อีก2หน่อครับท่านผู้ชมนี่ครับ ได้3หน่อครับ เดี๋ยวเอาข่าไปไว้ในครัว สักหน่อยดีกว่าครับไม่ต้องซื้อ ข่าปลูกเองครับ หน่อสวยๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ ครับแดงๆนี่ครับ พอแล้วครับได้เยอะแล้ว เอามารวมไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีนึงนะครับก็ยังมีขาดใบย่านางอยู่อีกนะครับใบย่านางยังไม่ได้ยังขาดอยู่
นั่นนะ ก็ดูมันเล่น เกิดอะไรมา
นี่ครับมีเห็ดมีหน่อไม้ครับแล้วก็มีหัวข่านี่ที่ได้จากสวนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามีอย่างอื่นก็ไปหาเพิ่มอีกครับเดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ รอทีมงานด้วยครับรอทีมงานตัดปาล์มด้วย นู่นครับทีมงานตัดอยู่ไกลๆนู่นครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก10เกือบ10 โมงครับเกือบ10 โมง
เป็นเขาปำเล่งดึงตัวเลยตัวเจ้านักเลวเลย นักเลว ถึงรู้จักรูปปุ๊บเร็วกัน ว่าคือดึงกันด้วยว่า หวังแต่ว่า ในดาวมาเข้าตัว มันไง เล่นกันเลย
เรียบร้อยเลยครับผม
อะไร ไม่เล่นเล่นดิ้นเลย
มากูตกได้เลย
เปล่าเล็กอ่ะ
ตกได้เลย
เราไม่ตั้งมา สู้มาเพราะไม่ใจ ผมเจ็บนี้
ผมไม่เจ็บนี่นะ
ไม่เจ็บ แต่ผมเจ็บใจนี่ แต่มาผมจะขึ้น
โอ้ยน้องเจ็บเลยใจ
อันนั้นไอ้ใจ
จี๊ดเลย
จี๊ด จี๊ดเลย
นี่กันนัวยังก้าวแหลกครับผมกันอ่างเอาเลย เดี๋ยวนี้ขาดูเดี๋ยวนี้ขาดูยืนขาดู ยืนเรา
เอา
รู้ไหม
ระวังนะ
ได้เลย เก็บปาล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ก็ วัตถุดิบวันนี้ก็เราได้ไปก็มีเห็ดนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้นะครับ แล้วก็ ข่านะครับ เดี๋ยวไปหา วัตถุดิบเพิ่มครับ ก็จะเป็น ใบย่านางนะครับใบย่านางเนี่ยไปหาที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็เก็บปาล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปหาใบย่านางกันที่บ้านครับ กลับบ้านกันครับ เก็บใบย่านางครับ ข้างบ้านครับ ข้างบ้าน พี่เล็ก เยอะครับเยอะ พยายามจังเลย พอแล้วได้เยอะแล้วครับ จะพอแล้วครับ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันครับ ทำกับข้าวกันครับ ตำใบย่านางก่อนครับ มาดูฝีมือแม่ครับ แม่แกเป็นคนทำกับข้าวอร่อยครับ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ครับแกงหน่อไม้
ใส่เห็ดตับเต่า
ใส่เห็ดตับเต่าครับนู่น
ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำไม่ร้อนเนี่ย
จุ ดเตาต้มน้ำครับ
ขั้นตอนแรกอะ
ขั้นตอนแรกครับ เดี๋ยวให้แม่ปรุงให้ครับ แม่แกทำกับข้าวอร่อยครับ อันนี้พี่ใหญ่
ต้มยานาง
ลูกชายแม่ครับ ก็ เป็นคนเหนือเหมือนกันครับ เป็นคนเหนือเหมือนกัน เป็นคนเชียงใหม่เหมือนกัน
ขอต้มกันนะครับ
ก็ ฝีมือดีครับ
อันนี้เครื่อง
วัตถุดิบครับอันนี้เป็นวัตถุดิบครับก็มีชะอมมีพริกครับมีกระเทียม
วัตถุดิบ นี่
มีกะปิครับ
มีเห็ดด้วย
นี่เห็ดครับ แล้วก็ใบยะนางใบยะนางนี่พี่ใหญ่แกต้มมาแล้วครับ แกตำมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ จะคั้นน้ำอีกทีหนึ่ง
เครื่อง
เอาเครื่องมาโขลกครับ
ใส่ไปเลยครับ พริกให้แตกก่อน
มีอะไรบ้างพี่ใหญ่
มีพริกอยู่
มีพริก
พริก
พริกแล้วเดี๋ยวก็มีกะปิกระเทียมก็ปลาร้า
มีกระเทียม
เอาปลาร้าโชว์เลยเอา
อย่าง
เครื่องปรุงมีแค่เนี้ย
นี่มีปลาร้าด้วยครับมีปลาร้าด้วยครับ นี่ครับเป็นตัวตัวครับเป็นตัวตัวเลยนี่นี่นี่
หอมหอม หอมอุ้ย
ของอร่อยเลยครับของอร่อยเลย
น
แต่เป็นตัวี่ตัวเลยครับนี่
ตัวตัวเลย เดี๋ยวก็จะเอาโขลกให้มันละเอียด มันจะได้หอมปลาร้า
นี่ครับ
เครื่องเคียงมัน กะปิปลาร้า
แล้วครับ
แล้วก็ใส่ไปเลยครับ
ใส่ ใบยะนางครับ
ต้มจะได้ล้างแล้วนะ
ต้มใบยะนางก่อนครับตอนนี้ นานไหมพี่ใหญ่นานไหม
ไม่นานครับ
ต้มนานไหม
ประมาณ 2-3 นาทีไม่เกิน
เดี๋ยวกล้องว่า
เริ่มออกแล้วครับน้ำเริ่มออกแล้ว
น้ำเขียวละ น้ำออกยัง
ออกเขียวๆแล้วครับเริ่มออกเขียวๆแล้วครับ
ต่อไปอีกสักแป๊บครับ ใจเย็นๆครับ ของเราในสดๆเราไม่ได้ซื้อแบบสำเร็จเป็นของที่เขาขายในตลาด
อันนี้เราเอาวัตถุดิบของเรามาทำเลยดูหน้ามัน นะตุ่นสักแป๊บแบบหอมละ แก่ไว้เดี๋ยวมันถ้ามันแก่น้ำห้อนเดี๋ยวมันก็นี่ขึ้นมาให้ เดี๋ยวมันจะได้มากองเอาให้ยกที่ขึ้นเลยเอาหม้อแกงตั้งเลย นอนนี่ไม้แดงก็ถึงถามพี่เอกที่ว่าเป็น นอนเลย นะ
ต้มหน่อไม้ครับแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะเอาน้ำใบย่านางเนี่ยครับน้ำใบย่านางในอีกหม้อหนึ่งนะครับใส่ลงในนี้นะครับใส่ลงในนี้เลย ก็หลังจากใส่ลงในนี้เสร็จก็เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงครับ
ยานางยานาง ยาเครื่อง แล้วก็น้ำมันเดือดแล้ว ก็ต้องลงมาเที่ยงได้กันน้ำมาพอ เห็นไหมออกมาเขียวๆแล้ว
นี่ใส่ใบย่านางนะครับใส่น้ำใบย่านางนะครับเริ่มออกเขียวๆแล้วครับโน่นโน่นโน่นครับ
ให้กด
ต้มให้น้ำมันแห้งสักแป๊บ
แต่ต้มน้ำมันแห้ง
หน่อจะได้เปื่อยด้วยได้นิ่มด้วย
นี่ครับ ออกเขียวๆแล้วครับ
แหม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ค่อยใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุง พี่ใหญ่ไปเก็บใบชะพูมาเพิ่มครับก็ไปเก็บแถวแถวบ้านนี่แหละครับไม่ต้องซื้อของพวกนี้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องนั่นครับก็
วัตถุดิบ
ไปเอาบ้านโน้นเอาบ้านนี้เอาครับ
เก็บผักข้างรั้ว
ผักกลางรั้วครับผักกลางรั้ว
นี่เครื่องมันจิ้มเสร็จแล้ว
นี่เครื่องครับเครื่องแกงครับตำเสร็จแล้วครับ เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงครับ ใส่เครื่องครับ
ของอร่อยมันอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ครับตัวอร่อยเลยตัวอร่อย
แต่เราแป๊ะมันไม่กิน มันจะหวง เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
เครื่องนะครับ
ความที่ว่าหวงแต่เดี๋ยวเข้าไปแอบไว้ในบ้าน
ต้มให้เดือดอีก
รอต้มเดือดอีกหน่อยครับ ต้มเดือดอีกหน่อย
เราจะได้ใส่
เอาเฮ็ดลงเลย
ใส่เห็ดครับ เต็มหม้อแล้วครับเต็มหม้อแล้วตอนนี้
ที่สีพริกคือแตกแล้วอย่า อ่า กับปรุงรส กวนตัว เฮ็ดลงแล้วก็จะได้
คนหน่อยครับคนหน่อยคนหน่อย
มันเฮ็ดซุปแล้วก็ ชิมรสชาติ เสร็จแล้วก็จะได้ปรุงรสมัน คอยเอาผักมันลงทีหลังก็คือจบปิดแก๊สกินได้
เกลือครับ
ใส่ตั้งหนึ่งช้อน
1 ช้อนครับ
อันนั้นอ่ะ
ตามใจชอบ <laughs> รสชาติมาแล้วครับ
ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
เติมเกลืออีกนิดนึง
เติมเกลือหน่อยครับ
อ๋อ โรยไปเลยครับ
ชะอมครับ
จะปู
ชะพูครับ
ชะพูครับ
อย่างนั้นแหละ
ฉีกใส่ไปเลยครับ
ฉีกใส่มันจะได้หอม
จะได้หอมกลิ่นจะได้ขึ้น เป็นอันเสร็จครับ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย
เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับ
พร้อมเสิร์ฟ
โอเค แก๊ส
เดี๋ยวลูกหมู เอาหมูมานี่
ก็หาภาชนะใส่เสิร์ฟ
น่าทานเลยทีเดียวครับ
หอมหอมหอมยังนะจ้อย
ขั้นตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ดูไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยากก็ทำกินง่ายๆครับทำกินง่ายๆแต่ว่า
หอมแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวรสชาตินี้มาชิมกันดูอีกทีครับ